สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเรามีรถตู้เล็กเคคาครับมาชี้เป้านะครับ ก็รายละเอียดเครื่องยนต์คันนี้เป็นตัว EF ครับ 660 cc Turbo เลยทีเดียวนะครับเห็นรถเล็กๆแบบนี้วิ่งกระฉูดแน่นอนครับ เกียร์คันนี้ก็เป็นเกียร์ธรรมดาครับดูแลรักษาง่ายหายห่วงครับรถเก่าๆนี่ใช้เกียร์ธรรมดานี่คือดีเลยแล้วก็ที่สำคัญคันนี้ ขับ4ล้อซะด้วยนะครับสายแคมปิ้ง พ่อค้าแม่ค้าอยากจะได้ เอาไปทำ ต่อยอดหรือว่าทำเป็นรถ service อะไรต่างๆเนี่ยถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนคนที่เล่นรถเล็กแบบนี้เห็นเก่าๆแบบนี้ต้องแนะนำต้องเป็นคนมีงบประมาณพอสมควรครับไม่ใช่เรื่องเล่นๆครับถ้าใครคิดว่า จะเล่นรถสายนี้แล้วก็มีงบประมาณ นิดหน่อยจะมาเล่นตรงจุดนี้ผมไม่แนะนำเท่าไหร่ครับต้องเป็นคนที่ใจรักแล้วก็งบประมาณถึงด้วยเพราะว่า รถแนวเนี้ยถือว่าเป็นรถ สายสะสมแล้วนะครับถ้าไปซื้อมือหนึ่งนี่บอกเลยครับมี 6-7 แสนแน่นอนครับยิ่งเป็นรถตู้บรรทุกนะครับเห็นรถคันเล็กๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ ขนาดเป็นรถใหญ่นะถ้าเป็นตัว ขับ4เนี่ยหายากด้วยแพงด้วยนะครับ ต้องเป็นคนที่ชอบจริงๆแล้วกันนะครับ คันนี้เจ้าของบอกเอกสารชุดโอนนี่มีครบครับเรื่องเอกสารนี้ก็สำคัญนะส่วนใหญ่ไปเจอนี่ ไม่มีเอกสารนี่ก็ต่อลำบากครับเดี๋ยวนี้รถแนวนี้เขาไม่ต่อกันนะครับ คือต่อยากว่าง่ายๆมันต่อยากครับ เขาจะต่อให้แต่รุ่นใหม่ๆแต่ถ้าเกิดใครที่ยังเก็บรักษาไว้อยู่เนี่ยเขาก็ต่อให้ถ้าสภาพรถใช้งานได้ไม่มีปัญหานะครับอันนี้ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างจะ หายากแล้วก็มีคนต้องการเยอะอยู่พอสมควรนะครับบางคนก็ตกใจว่าทำไมราคาแพงจังแต่จริงๆในวงการราคานี้ถือว่าปกติครับยิ่งเป็นรถตู้ด้วยนะ รถกระบะก็จะอยู่ราคาประมาณนี้เลยด้วยซ้ำไปด้วยนะถ้าเกิดสภาพดีเอกสารครบ แต่ถ้าเกิดเราไปเจอถูกๆเนี่ยคือไม่มีเอกสารซะส่วนใหญ่นะครับลองดูคันนี้ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ 170,000 บาท ก็สนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของรถไปได้เลยผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปครับมีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยสามารถติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงเลย นะครับรถอยู่แถวบางใหญ่ คันนี้ แนะนำให้ไปดูจริงกันด้วยไปลองขับลองเทสดูเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงิน แล้วกันนะครับนะอันนี้ผมก็เป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ได้เป็นเจ้าของรถนะครับแต่ว่าพี่ตูนนี่ก็พี่ตูนบางบัวทองนี่หลายคนใน กลุ่มรู้จักอยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหาแน่นอนโอเคคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ